วันนี้วันพฤหัสที่สอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นวันปีใหม่นะครับ เป็นวัน ทำงานวันแรกของ ปีพศนี้ เห็นว่าเป็นปีม้า ก็แปลกนะครับ ช่วงหลายวัน ก่อนปีใหม่ ช่วงสิ้นปีเนี่ย มีอากาศหนาวเย็น ถึงเย็นจัดนะครับ สิบ องศาอย่างเงี้ยนะฮะ ที่lampang ก็มีข่าว แปด องศาหนาวมาก วันนี้อากาศไม่หนาวเท่าไหร่นะครับ แต่หมอกลงจัดกว่าทุกๆวัน ไม่เคยเห็นหมอกลงจัดขนาดนี้มาก่อนเลย นานแล้วนะฮะ นานแล้ว ตอนนี้ก็ไม่ใช่ เช้าๆนะครับ รถวิ่งกันขวักไขว่ประมาณ แปดโมงนะฮะ เกือบแปดโมงแล้ว นั่งเจ็ดโมงครึ่ง นะครับ ก็แปลกใจว่า เอ๊ะ ทำไมวันนี้หมอกลงเนี่ยฮะ และระยะการมองเห็นก็ประมาณสัก ยี่สิบ เมตร สามสิบ เมตร ประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องค่อยๆไปนะฮะ เพราะไม่รู้ข้างหน้าเป็นยังไงบ้าง แต่คาดว่าอีกสักพักหนึ่งหมอกคงหยุดไป เพราะว่าตอนออกจากที่บ้านก็ยังพอมีพระอาทิตย์ให้เห็นอยู่บ้างนะฮะ แต่พอเข้าในตัวเมืองแล้ว ไม่เห็นพระอาทิตย์อีกเลยนะฮะ ช่วงนี้กำลังจะเข้า ทางหมู่บ้านธนวันครับ ตอนนี้อยู่แถวอินทาเซรามิกครับ ก็ รถข้างหน้าหายไปแล้วนะฮะ มองไม่เห็นแล้ว มีนานๆจะมีแสงไฟโผล่ออกมา ไม่ค่อยกล้าขับรถเร็วนะฮะ เพราะว่า รัศมีในการมองเห็น ยี่สิบ เมตรนี่อันตรายนะครับ ก็น่าแปลกนะครับ เมื่อคืนก็ไม่ถึงกับ อากาศไม่หนาวนะฮะ ไม่หนาวแล้วเมื่อคืนนะฮะ แต่เช้านี้นี่ เช้านี้ก็ไม่หนาว แต่ความชื้นคงเยอะนะ ชื้นสัมผัส หมอกถึงได้ลงเยอะขนาดนี้ ถ้าอากาศแห้งๆ ก็จะไม่ค่อยจะมีหมอก ก็ค่อยๆไปนะครับ รถเส้นนี้จะมี วิ่งกันเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นเส้นทางที่วิ่งไปทางการไฟฟ้าแม่เมาะ มีแล้วก็วิ่งไปทางแพร่ แต่ไม่เยอะเท่าสาย เกาะคากรุงเทพนะฮะ เส้นนั้นจะเยอะกว่า เพราะมีอยู่หลาย หลายอำเภอในเส้นนั้น และที่สำคัญเป็นทางวิ่งเข้ากรุงเทพด้วย เส้นนี้ไปทางแพร่ครับ ทางแพร่รถก็จะไม่ค่อยมาวิ่งมากนักนะฮะ ไม่ไม่เยอะเท่าเส้นอื่นนะครับ ไม่เท่าเส้นไปเชียงใหม่ เส้นไปพะเยา แต่เส้นนี้ที่มีรถวิ่งเยอะก็เพราะว่ามีรถไปที่ศาลากลาง รถไปที่การไฟฟ้าแม่เมาะ ก็ค่อยๆตามกันไปนะครับ ช่วงนี้ บางทีไม่สปอร์ตเขาจะวิ่งเร็วนะฮะ ตอนนี้ใกล้ถึงมหาวิทยาลัยเนชั่นแล้วครับ เดี๋ยวคงไปยูเทิร์นที่นั่น ก็คาดว่าหมอกคงเยอะเหมือนเดิมนะฮะ เยอะมากครับ เยอะมากไม่ไม่หยุดเลยนะฮะ ไม่จางลงเลย รัศมีการมองเห็นต่ำมากครับ ต่ำมาก ไม่ค่อยเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยนักนะครับ ถ้าจะมีก็คือมีเหมือนกัน แต่ว่าในช่วงสั้นๆ เช่น เอ่อ ก่อนเข้าเมือง ก่อนออกเมือง และส่วนใหญ่ที่มหาลัยก็จะไม่ค่อยมีหมอกนะฮะ จะมีระหว่างทาง พอถึงมหาลัยบางทีก็จะหายไป แดดก็ออกแล้ว แต่วันนี้นี่ ออก ตกตลอดนะฮะหมอก เดี๋ยวนี่สะพานข้ามไปมหาลัยครับ มาละ จะเลี้ยวยูเทิร์นแล้วครับ อืม รถที่ตรงไปเขาเขียนป้ายว่า ถ้าชิดซ้ายก็ค่อยๆตรงไปได้นะฮะ อ่า ตอนนี้ผมเป็นช่วงที่สามารถยูเทิร์นได้นะครับ เพราะมีรถมาจากเส้นนู้น อืม หมอกลงตลอดครับ โอ้เส้นนี้ยิ่ง หนา ยิ่งหนาครับ หนาเข้าไปใหญ่เลย ก็ขับก็ต้องระวัง ไม่ค่อย ไม่ค่อยรีบร้อนนะฮะ ประตูเข้าอยู่ทางนี้ อ่า แล้วก็เลี้ยวซ้าย ครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไป โอ้ ยังมองไม่เห็นเลยว่าอาคารอยู่ฟากนู้นหรือเปล่านะฮะ หายไปหมดเลยนะฮะ หายไปหมดเลย นี่ก็มีหมอกปกคลุมนะฮะ มหาลัยยิ่งหมอกจัดนะ อืม วันนี้หมอกลงจัดจริงๆ จะว่าเช้าอยู่ก็ไม่น่านะ เจ็ดโมงครึ่งอะนะ ไม่ถือว่าเช้านะครับ แต่ว่าหยุดยาวหลายวัน บางทีนักศึกษา กลากรก็อาจจะ หยุดต่อนะ หยุดต่อ โห นู่นยังมองไม่เห็น หอพักเลยครับ ที่จอดรถประจำ เพื่อนร่วมงานมาแล้ว ทำอะไรอยู่ตรงนั้นเอ่ย ก็เตรียมจอดนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูอ่างตะพังดาวกันนะครับ เป็นอ่างน้ำ คู่นะครับ มีรถมาแล้ว ติดเข็มขัดนิรภัย ลงได้แล้ว อืม โอ้หมอกลงเยอะจริงๆนะฮะ หมอกลงเยอะจริงๆนี่แฟนผมครับกำลังเดินไปสแกนลายนิ้วมือ ก็เป็นกิจวัตรที่ต้องเดินไปทำงาน บรรยากาศรอบๆนะฮะ อาคารเรียนและที่ทำงานผม หมอกจัดจริงๆ อ้าวดีนะครับสังเกตเห็นว่ารถเปิดไฟไว้ไม่งั้นเสร็จ วันนี้คงแค่นี้ก่อนนะครับต้องกลับไปปิดไฟรถครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สองครับ สองมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สวัสดีปีใหม่ครับ